ปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน
ครับลูกเจ้าพ่อภูเงินนะครับ 80เพียงนะครับ
จงโชคดี
ครับลูกเจ้าพ่อภูเงินนะครับของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเด่นราชนะครับ
3 2 1ไป
ไปลงไป ไปลงไป
ไปลูกไป
ไปลงไป ไปลงไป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  ที่รี่เลยนะครับ
น้ำหยดน้ำหยดน้ำแดงน้ำแดง
ลูกเจ้าพ่อภูเงินนะครับ
น้ำหยด ที่
ที่รี่เลยนะครับ
ครับกำลังเลย220นะครับ
ไปละไอ้
นะ
ฮะ ไปหอดไทยเหรอ
พี่น้องมันใจกลางจุดป่าดำนะมันได้มีจุดแจ้งอยู่จุดหนึ่งนะครับ
ไป หอดไทยเหรอ ไปบ่ายวะหอดไทยเหรอสนอกเห็นบ่
หางอยู่เหนือขึ้นไปทางด้านซ้าย
สี่สี่กันเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
มาใส่ปลายเป็นตัวเคลื่อนนะครับ อะไรแกล้งเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหอดไทยเหรอ
นะ
ไปหอดไทยเหรอ นี่ฮอนนี่ไรครับนี่
นั่งใส่ปลายเป็นตัวน้ำอยู่เด้อ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เบานะครับ
นะ มันปึ๊บแล้วก็งัดขึ้นปึ๊บแล้วก็งัดขึ้น
เจ้าพ่อ ภูเงินนะครับลูกเจ้าพ่อภูเงินนะครับ
290ผ่าน ครับหลุดจากภาคล่างก็เป็นฝ่าพื้น ครับจากกล้วยเปียดิกดอกเด็กแดกเด็กแดกได้เด้อ นั่นเบิ่งเอาแต่มันเป็นแบบไหนแต่อยู่รับกันหรือยังมาถามอยู่ นั่นดอกแดกดอกแดกดอกแดกลงมาเนี่ยมันจะมีพักแกล้งๆนะครับ มันจะมีพักแกล้งๆหางยกสูงขึ้นไปหน่อยหนึ่งเด้อ
เบานะครับ
คอยโยกคอยโยกคอยกวยเปียลงมาเรื่อยๆกำลังจะกระทบมองแกง20ผ่าน ครับขอมาหามองแกงพักแรกแล้วก็สิมีขันน้ำเงินแล้วก็สิมีแกงพักสอง ครับแล้วก็สิมีอันดำๆจุดหนึ่งนะครับใหญ่ๆเบียดซ้ายเบียดขวาลงมาครับ ตามลงมา ตื้อ340